สบายดีเด้อสบายดี สวัสดีครับ ผมแจ็คกี้ LT Vision ครับ วันนี้จะพามาดูงานก่อนว่าช่วงนี้มันมีงานอะไรนะเขาเรียกว่าเป็นงาน The Secret of Magic Cat นะ เป็นงานเกี่ยวกับหมาหมาแมวแมวนะวันนี้ไอ้แจ็คพามาชมก่อนตอนนี้มันมีอะไรนะครับ ในงานก็จะมีหาแมว หาบ้านนะครับ หาบ้านให้น้องหมาน้องแมวนะครับ
แต่ก็ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่
กิจกรรมไม่มีนะครับ หาบ้านหา หาบ้านให้น้องหมาน้องแมวเนาะก็เป็นกิจกรรมที่ช่วยหาบ้านให้กับแมวจรจัดนะเราเบิ่งกัน มันจะเป็นเมจิกจังใดเนาะเนาะมันจะมีอะไรบ้างในงานเรามาดูกันนะครับ จะมีคาเฟ่แมวดำนะคาเฟ่แมววิเชียรมาศคาเฟ่นะแมวขาว คาเฟ่แมวเทา คาเฟ่แมวส้มนะจุดเล่นเกมในงานนะ เดี๋ยวเราไปบึกกันในนี้จะเป็นยังไงอ่าก็จะเป็นคาเฟ่นะ จะมีหลากหลายในเรื่องของแมวนะ ก็คือซื้อของกินเนาะซื้อของกินแล้วก็บึ่งหมาบึ่งแมวนะ ซื้อของกินบึ่งหมาบึ่งแมวกันนะเห็นบ่เนาะเห็นบ่เนาะเนาะอ่าทาสหมาทาสแมวเนาะทาสหมาทาสแมว มาบึ่งกันครับอันนี้ก็จะเป็นแมวสีทองเนาะค่าบริการหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสามสิบนาทีนะ ก็เข้าไปนะครับ ก็จะมีเสื้อขายนะอันนี้จะเป็นคลิปวิดีโอนะเกมจับคู่เนาะก็จะเป็นพวกเกมพวกอะไรต่างๆเนาะที่ได้มาจับคู่กันมาเบิ่งกันเนาะนะก็จะมาจับคู่กันว่าเป็นจังได้จังใดนะดูดวงดูดวงจับคู่นะครับอ้าวเป็นจังใดบ้างเนาะ สวัสดีครับ ตรงนี้มีอะไรบ้างครับเนี่ย
เกมจับคู่ไพ่ครับ
อ่า
ไม่ใช่ดูดวงนะ
ไม่ใช่ดูดวง
ใช่
อ๋อ เป็นยังไงครับ
ก็เปิดไพ่ทีละสองใบแบบนี้ครับผม
<laughs> ช่วยอธิบายหน่อย
ถ้าหากว่ามันเหมือนกัน ก็ได้คะแนนถ้าไม่เหมือนกันก็ปิดไว้เหมือนเดิม
อ๋อ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยว่ามันเป็นยังไงบ้าง เผื่อใครสนใจจะมานะ
ถ้าเก็บครบสี่คะแนนหรือว่าถ้ามากันหลายคนเนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวนิดนึงก็เป็นยังไงนะครับ อ่า อีกที
ถ้าเก็บครบเอ่อเท่าคะแนนที่จำกัดนะครับผมก็จะได้ไอติมฟรีเลยครับผม
อ๋อ เช่นเช่นยังไงครับ
ลองดูไหมครับ แค่เล่นจับไพ่เหมือนกันก็พอครับในบันทึกที่กำหนด
อ๋อจับให้เหมือนกัน
ใช่ครับ
ก็คือเหมือนกับความจำอะเนาะว่าเปิดอันนี้ เปิดอันนี้จับให้เหมือนกัน
ใช่ครับผม
อ่า ลองลองดูลองดูเนาะ
ลองเล่นเลยครับ
อันนี้ที่ซีคอนบางแคปั๊บเปิดอันนี้เนาะ เช่น เปิดปั๊บ อ่า
แล้วก็เปิดใบดู
เปิดอีกใบหนึ่ง ปั๊บ
ถ้าไม่เหมือนกันก็ปิดถ้าเหมือนกันก็ให้ติมเฉย
ไม่เหมือนกันก็ปิด อ๋อ ทดสอบความ ความแก่ <laughs> อยากว่าแก่เนาะ อ๋อ แล้วก็เปิดอีกใบใหม่
ใช่ครับผม
หาจนจับคู่เจอ
ใช่ครับ
อ๋อ เอ๊ะคล้ายๆอันนี้บอก
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ ไม่ใช่ อ๋อ เรามาจับกันดูอีก อ่า
มาต่อเลยครับ
อันนี้บอก อ่า รู้ละ
คุณเลยใช่ไหมครับ
รู้ละ อ่า อย่างนี้
อ่า
อย่างนี้ winner เลย win แล้ว win แล้ว
ก็จะได้ไอศครีมด้านหลังเลยครับ
อ๋อ ก็จะได้ไอศครีมเนาะ อ๋อ โอเค เนาะ อ่า เลือกไอศครีมกันนะ <laughs> ยังฮะเพิ่งทานข้าว ขอบคุณครับอ๋อ
ครับ
มาที่เดอะมอลล์อ่า ไม่ใช่เดอะมอลล์มาที่ซีคอนบางแคเนาะ โอเค ขอบใจหลาย อ่า โอเค โอเค มากันเด้อ มาบึ่งกัน เอาละ ในนี้ก็จะมีความเชื่อเรื่องของแมวนะครับ จะมีความเชื่อในเรื่องของแมวว่า แมวแต่ละประเภทเป็นยังไงนะครับ เขาก็จะมีทำนะที่ซีคอนบางแคเนาะนะ จะเป็นแมวดำว่าแมวดำเนี่ยมักถูกเข้าใจว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคร้ายเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแมวสีดำมักจะให้ความรู้สึกในเรื่องของการเชื่อมโยงการลึกลับความมืดนะความจริงขึ้นอยู่กับความเชื่อในแต่ละวัฒนธรรมครับนะอย่างคนไทยจะเชื่อว่าแมวดำนะ ข้ามโลงศพเมื่อไหร่นะคนจะฟื้นคืนชีวิตขึ้นมานะครับ มีพลังวิเศษของแมวนะแมวดำจะมีพลังพิเศษ หรือว่าเป็นแมวขาวนะครับเรียกทรัพย์เรียกโชคนะแมวสามสีนะลักษณะลวดลายแต้มต่างๆนะครับนะแมวเทานะ แมวจะเป็นในเรื่องของนำมาซึ่งความรักแมวส้มก็ว่ากันไปเนาะ แมวสีน้อยนะครับในนี้มันก็จะมีในเรื่องของ รู้หรือไม่ว่าหลีตานะ ถ้าแมวหลีตาเมื่อไหร่มันจะรู้สึกเป็นความเครียด นะจ้องตาไม่กระพริบแสดงว่าอำนาจมีความก้าวร้าวนะถ้าทำตาเหมือนลูกลำไยก็สนใจเชื่อใจนะคุณรู้หรือเปล่าในการเลี้ยงแมวนะครับ รูม่านตาขยายนะตาแข็งนะกลัวนะมันหมายถึงว่ามันกังวลถ้าตาปกติก็พักผ่อนหย่อนใจถ้าหลีตาหูลู่นะโกรธนะ <laughs> ประมาณนั้นลักษณะหูน้องแมวบอกอารมณ์ด้วยนะอ่าปรับมาผ่อนคลายกลัว นะอันนี้คืองานลักษณะของแมว นะมีในเรื่องของพฤติกรรมด้วยนะน่าสนใจนะครับเรามาเรียนรู้กันสำหรับทาสหมาทาสแมวคุณเคยรู้ไหมครับว่ามีความรู้พวกนี้อยู่นอนหงายพุงสบายใจนะครับหางตกเป็นยังไงนะ ลักษณะของนะ ลักษณะของเท้าเป็นยังไง เออมันบอกได้ด้วยนะ อ่า นะ ในงานนี้ก็ยังมีในเรื่องของคาเฟ่นะครับคาเฟ่ที่น่าสนใจนะ นะคนเลี้ยงแมวนะในนี้ก็จะเป็นคาเฟ่ก็เข้าไปดูว่าแมวเป็นยังไง แมวแบบไหนเนี่ยแมวน่ารักนะเป็นตาฮักนะ แมวมีหลากหลายมากนะครับ อ่า เห็นไหมก็จะมีแมวสวยๆงามๆหลากหลายเนาะมาให้บึงกันนะครับ จะเป็นคาเฟ่แมวลาย นะ อืม อันนี้ก็จะเป็น คาเฟ่อีกหนึ่งคาเฟ่นะครับจะเป็นคาเฟ่แมวขาวเนาะ แมวขาวเห็นป่ะ เนาะ คาเฟ่แมวนะ สำหรับทาสหมาทาสแมวเนาะใครสนใจก็ ไปเลือกชมกันได้นะครับอ่า อ่าโอเคนะ ตอนนี้จะงานนี้จะมีจัดอยู่ที่ซีคอนบางแคที่ กรุงเทพมหานครครับใครสนใจก็มาชมกันสำหรับคนที่รักหมารักแมวนะฮักหมาฮักแมวเนาะ เป็นมีคาเฟ่เยอะแยะคาเฟ่แมวดำ นะเดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าจะมีคาเฟ่อะไรเอ็นอีกนะ คาเฟ่แมวดำคาเฟ่แมวส้มนะครับ อ่า อ่าวันนี้นิดหนึ่งวันนี้ นะครับสำหรับ ของนะ เอ่อไมค์ดีๆนะครับไมค์ดีๆตัวนี้นะ นะเป็นไมค์ ยู พิก วัน นะ ยู พิก วัน ของ iJack ตัวนี้นะครับท่านได้ฟังเสียงเพราะๆนะ Mix เจ หนึ่งสอง นะครับตัวนี้เปิดขึ้นมาเนี่ยจะมีสามารถที่จะ เก็บไมค์ได้ชาร์จในตัวได้ตัวนี้นะครับก็สามารถเลือกซื้อหากันได้นะครับถ้าใครทำไลฟ์สดทำเกี่ยวกับเรื่องของไลฟ์นะเรื่องของอัดบันทึกคลิปอะไรพวกนี้ดีมากๆตัวนี้นะครับไปซื้อมาเลยนะอันหนึ่งนะ ไม่ถึงนะไม่ถึงครึ่งพันนะประมาณสักสี่ร้อยกว่าบาทนะ เลือกซื้อดูกดใต้คลิปนะใต้คลิปลิงก์ใต้คลิปลิงก์นี้เลยนะใต้คลิปลิงก์นี้นะก็จะมีสามารถดูตัวนี้ได้นะครับซื้อแล้วก็เป็นการอุดหนุน LT Vision นะเป็นการอุดหนุน LT Vision ได้เลยนะครับอ่าคราวนี้เราไปเบิ่งต่ออ่า นะครับเรามีคาเฟ่ไหนอีกอันนี้เป็น นะเป็นคาเฟ่ คาเฟ่แมวอีกหนึ่งคาเฟ่ นะ อ่า กติกาการเข้าเหมือนกันนะฮะผู้ใหญ่เด็กอายุหนึ่งขวบขึ้นไปหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทต่อท่านนะครับก็จะมีขนมสำหรับน้องแมวนะนั่งได้สิบห้าถึงยี่สิบคนนะ ก็จะเข้าไปนะเดี๋ยวเราเข้าไปดู เดี๋ยวเราเดินเข้าไป ดูด้านข้างกันว่า ในคาเฟ่จะมีอะไรนะก็เป็นเหมือนกันนะก็แต่ละสายพันธุ์แมวก็คล้ายๆกันนะครับ ดูเห็นบ่ เนาะ เนาะเห็นบ่ เห็นบ่ อ่า นะ เป็นคาเฟ่แมว จุดถ่ายจุดเล่นเกมทีนี้เราไปบึ่งกัน Cat Black นะ Cat Black Cat Black ก็คือแมวดำละคันนี้ คาเฟ่แมวดำนะคาเฟ่แมวดำเป็นจังไดเนาะเราไปบึ่งกันอ่า อันนี้ก็บ่อดำบ่อดำแท้เนาะ อ่า นะ เจ๊จะเป็นแมวขาวบ่เขียนแมวดำเนาะ <laughs> Magic Black Cat นะ Black Cat อืม เห็นบ่เห็นแมวบ่ แมวบ่ มันก็จะเป็นห้องเนาะเป็นคาเฟ่ให้คนมาเล่นกับแมวกันเนาะ เนาะอ่า ขายแมวในคาเฟ่มาเห็นป่ะอันนี้ก็จะเป็นแมวที่เขาเอามาขายกันเนาะ ป้อนอุ้มแมวถ่ายรูปเนาะห้าสิบบาทนะ อืม เห็นป่ะอืม ลูกแมวน่ารักป่ะ อ่า สำหรับคนที่ชอบเลี้ยงแมวเนาะคนที่ชอบเลี้ยงแมวก็ต้องรู้นะครับว่านิสัยแมวเป็นยังไงนิสัยแมวเป็นจังใดเนาะ เนาะถึงจะสามารถเลี้ยงแมวแล้วก็คนเลี้ยงก็มีความสุขนะส่วนคนที่ คนที่ ไม่เลี้ยงแต่ไปรู้จักคนที่เลี้ยงก็มีความสุขเนาะอันนี้เอามาดูกันอันนี้เป็นงาน Magic Cafe นะครับ เป็นงาน Magic Cafe นะ อ่าเรามาบึ่งแมวกัน แมวน่ารักบ่ เนาะ เนาะ อ่าแมวน่ารักบ่ อ่าน่ารักบ่นะ สำหรับคนที่เป็นทาสหมาทาสแมว นะครับ สามารถมางานนี้ได้เลยเนาะมางานนี้ที่ซีคอนบางแคเนาะ อ่าอันนี้เป็น เอ่อ Diamond of the Moon Cat นะอ่า ก็เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ นะ เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ อ๋ออันนี้แมวดำเนาะ เห็นบ่ แมวดำ ก็จะเป็นคาเฟ่เขาให้คนเข้ามาเลี้ยงแมวเข้ามาเล่นกับแมวนะ เข้ามาคุยกับแมวเนาะ ให้อาหารแมวเนาะสำหรับคนที่รักหมารักแมวเนาะอ่า เห็นบ่ ก็จ่ายเงินค่าอาหารให้แมว เป็นยังไงเนาะเป็นจังใดเนาะ เห็นบ่ บักตัวฮะนั่นเนาะโอ้ โอ้ อยู่ดีกว่าคนอีกเนาะ <laughs> อ่า อยู่ดีกว่าคนอีกอ่าในงานนะครับงานวันนี้ก็ ก็จะมี หลากหลายโดยเฉพาะในเรื่องของ แมวเนาะในเรื่องของแมว มีหลากหลายจะเป็นคาเฟ่แมวสีส้มนะจะเป็นคาเฟ่แมวสีส้มคุณเลี้ยงแมวสีอะไรครับนะเอาเรามาบึ่ง บึ่งบักนี่กันนะ เรามาบึ่งกันเห็นบ่ เห็นบ่ โอ้ หลับสบายหลับปุ๋ยแล้วเนาะ อืมเห็นบ่อันนี้นี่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  นี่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 เห็นบ่ เห็นบ่ อืม เห็นบ่ คาเฟ่แมวเนาะ เข้ามาแล้วทักทายสบายดีกันได้เด้อเนาะ อ้าวบึงแมวกันก่อนเดี๋ยวขอ เนาะ เป็นจังไดเนาะ อ่า อ่าเพราะว่าบึงละนะอ่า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 บึงละ อ่า อืม เป็นไงครับคาเฟ่แมวเนาะ น่าฮักบอ ใครเลี้ยงแมวบ้างเนาะใครเลี้ยงแมวบ้าง พิมพ์เข้ามาคอมเมนต์ได้เลยเด้อเลี้ยงแมวแล้วเป็นยังไงนะ โอ้ยแมวอยู่ดีกว่าคนอีกเนาะ <laughs> เนาะ อ่า เห็นแมวบอกอ่านดูดูดูหนุนตรงประตูตัวหนึ่งเนาะเตรียมออกประตูแล้วเนาะมันจะเขี่ยประตูออกแล้ว <laughs> แมวเลี้ยงแล้ว เราก็จะเป็นทาสแมวเห็นบ่เห็นบ่มันจ้องจ้องจะออกอยากอยากจะออกจากประตูละนะ เออ อ่า มีหลากหลายนะครับสำหรับแมว ในประเทศเนาะ อยากรู้ไหมว่า แมวเป็นยังไงนิสัยเป็นยังไง ใครอยากจะรู้ว่า แมวแบบไหนมันเป็นยังไงแล้วมันจะอยู่ได้ยังไง นะแมวลักษณะแบบไหน
จึงไม่เหมาะกับแมวสี่น้ำลายของแมวมีคุณสมบัติในการต่อต้านแบคทีเรีย
นะ แมวมันจะเป็นยังไง
ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมแมวจึงทำความสะอาดตัวเองด้วยการเลียขนแถมยังช่วยสมานแผลเบาๆได้ด้วย
อ่า
ห้า แมวขับเหงื่อไม่เหมือนมนุษย์โดยแมวจะเลียตัวเองเพื่อคลายความร้อน เมื่อน้ำลายแห้งติดขนก็จะช่วยให้แมวรู้สึกเย็นขึ้น แล้วคุณให้แมวเลียคุณบ้างหรือเปล่า
เห็นบอก คุณเลี้ยงแมวแล้วคุณรู้จักไหมอ่าเรามาดูกันดูลักษณะของแมว
แมวนั้นสามารถได้ยินเสียงความถี่ที่มนุษย์ไม่สามารถได้ยินได้
อ่า
นอกจากนั้นหูแมวยังมีความสามารถพิเศษอีกสี่อย่างที่จะทำให้คุณต้องอึ้งหนึ่ง
เห็นไหม ลักษณะของแมวเป็นยังไง อารมณ์ของแมวเป็นยังไงคุณมาดูได้เลยครับ
แมวสามารถหมุนหูได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาทำให้แมวนั้นได้ยินเสียงจากทิศทางต่างๆได้โยไม่ต้องขยับตัว
ถ้าแมวประมาเนาะ แมวประมาจะเป็นอย่างนี้เห็นไหม ประมาณก็จะเป็นอย่างนี้นะหน้าตา
สอง หูของแมวช่วยให้แมวทรงตัวได้
ถ้าแมว โกรธนะมันจะเริ่มเป็นอย่างนี้เนาะ
หูจะมีอวัยวะพิเศษที่ช่วยให้พวกเขาสามารถทรงตัวและตกลงพื้นด้วยเท้าได้
ผ่อนคลายแมวที่บ้านคุณผ่อนคลายไหมครับนะถ้าผ่อนคลายจะเป็นลักษณะแบบนี้นะอยากรู้อยากเห็น
แมวจะแสดงความรู้สึกผ่านหู
นะ
เมื่อหูชี้ไปข้างหน้าแสดงว่าพวกเขามีความสุข
อ่า
แต่ถ้าหูแบนขยับไปด้านหลังแสดงว่ากำลัง
เลี้ยงแมวเลี้ยงเขาก็ต้องรู้เนาะคุณก็ต้องรู้เนาะคุณก็ต้องรู้จักเนาะว่า ว่าเขาเป็นจังไดเนาะแมวอารมณ์จังไดเป็นแบบไหนยังไงเนาะ อ่า งาน Magic Cat นะ Magic of Cat คุณสามารถมาดูได้เลยนะครับช่วงนี้ที่ซีคอนบางแคนะซีคอนบางแคอ่ะคุณมาบึง อ๋อคุณมาบึง บึงมันเฮ็ดจังไดอ่ะบึง เฮ็ดจังไดเนาะ อืม นะ เอาละวันนี้นะครับสำหรับ ในเรื่องของแมวเนาะเรื่องของแมวแมวเนาะ คุณก็มาบึงได้เนาะ แล้วก็ มาบึงกันได้ว่าแมว เป็นจังไดเนาะ แมวนิสัยยังไง ชอบแบบไหนนะฮะที่คาเฟ่นี้มีนะเดี๋ยวกะว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งจะต้องมาลองที่คาเฟ่นี้หน่อยละ นะว่าคาเฟ่นี้เป็นยังไง ก็ คาเฟ่นี้ท่านละหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท นะ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทได้อะไรหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท ผู้ใหญ่หรือเด็กนะหนึ่งร้อยรับเครื่องดื่มหรือเบเกอรี่ได้หนึ่งหนึ่งอย่างนั่งได้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ห้ามนำอาหารจากภายนอกมาให้แมวนะ ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มทางร้านไม่อนุญาตนะ ให้อุ้มทางร้านไม่อนุญาตให้อุ้มน้องแมวขอความร่วมมือออกไม่ให้อุ้มหรอก ห้ามเล่นกับด้วยความรุนแรงห้ามดึงหางห้ามวิ่ง เอาล่ะ โอเค นะ โอเค โอเค อันนี้เป็นงานแมวเนาะ โอเค อ่าอันนี้คือลักษณะของคนเนาะก่อนจะเข้าไป ก็จะต้องเขียน ขนมแมวเนาะ อืม อืม อันนี้ก็ก่อนจะเข้าเนาะเขาก็จะให้ขนมแมวเนาะให้ป้อนอาหารแมวเนาะอ่าฉีดแอลกอฮอล์รักษาความสะอาดเนาะอ่าเข้าไปละเนาะไปเข้าไปเบิ่งกันว่าเข้าไปดูกันว่าเขาทำอะไรกันบ้าง <laughs> โอ้เอาละพอแมวมันเห็นมันก็รู้ละนะแมวมันเห็นมันก็จะรู้ละเอาละป้อนอาหารเนาะแมวมันจะรู้ละนะว่าเอาอาหารมาให้มันอืมเห็นไหมครับ แมวมันฉลาดมากๆเลยนะพอมันรู้แล้วมันคงจะออกงานบ่อย <laughs> นะเขาห้ามอุ้มแมวนะเข้ามาในนี้เออเขาก็จะให้อาหารแมว พอแมวมันรู้อาหารก็แพงนะนี่แหละฮะที่เรียกว่าทาสหมาทาสแมวเนาะเออเนาะโอ้ยชอบอาหารนะแมวไม่ต้องเลี้ยงอาหารเลยเนาะพอเปิด เปิดห้างทีหนึ่งเปิดการแสดงทีหนึ่งเนาะอืมเออเห็นบ่อันนี้เป็นงาน The เอ่อ Magic Cat เนาะแมวพิศวง <laughs> แมวพิศวงนะอ่าแต่ละที่ก็จะมีค่าเข้าเนาะถ้ามาตรงนี้ก็ร้อยสี่สิบห้าบาทมั้งถ้าจะไม่ผิดเนาะร้อยสี่สิบห้าบาทแล้วก็ได้อาหารเนาะได้อาหารแล้วก็เอาเข้าไปป้อนแมวเนาะเอาเข้าไปป้อนแมวเนาะดูดูเบิ่ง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 แน่เบิ่ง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 เอาละเห็นบ่เห็นบ่อืมเห็นบ่อืมโอ้โหแมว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 โอ้โหโอ้โหโอ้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 เบิ่ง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 นิสัย <laughs> โอ้ยเนาะมันอยากกินคักคักเนี่ยอ่านะอันนี้เข้าได้เอ่อประมาณสิบห้านาทีเนาะโอ้โอ้โอ้เบิ่ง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 ให้อาหารแมวเนาะแมวขาวเนาะ อืม เห็นบ่ อืม นะ เข้ามาเล่นกับแมวเนาะเอาอาหารมาให้แมว เนาะพวกแมวพวกนี้มันก็จะรู้นะครับว่า คน คนมาเพื่ออ้าวดูดูอือหือมันคงหิวเนาะ <laughs> เจ้าของคงบอกให้อาหารมันเนาะมันคงหิวเนาะโอ้ย โอ้ยกระโดดกระโดด คักแต่คักว่าเนาะ <laughs> อันนี้คืองานเอ่อ The Magic Cat นะครับจัดที่ห้างซีคอนบางแคเนาะ ก็จะเป็นงานเกี่ยวกับเรื่องของการโชว์ม้าโชว์แมวเนาะ นะเขาก็จะมีคาเฟ่ให้คนมาเลี้ยงแมวเนาะให้คนมาเลี้ยงแมวเอาอาหารให้แมวเล่นกับแมวเนาะดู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 บึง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 แน่บึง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 โอ้ยเนาะ นะ อ่า อ่าอ่าอ่าโอ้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 ยนอนอ ดูมันมันดูมันดูมันโอ้โห นะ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  เอาละโอเคเนาะมื้อนี้ เอาหอมปากหอมคอเนาะมีโอกาสไอ้แจ็คเข้าไปเล่นก็อ้าวอ้าวอ้าวบึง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 โน่นมีโอกาสไอ้แจ็คเข้าไปก็จะถ่ายให้บึงเด้อเอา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  เนาะ มื้อนี้ก็ แค่นี้เนาะสำหรับงาน นี้เนาะ เป็นงาน The Secret นะความลับ of Magic ของแมวนี้เป็นความลับนะเป็นความลับของแมว เนาะความลับของแมวที่คุณหลายๆคนไม่เคยรู้นะครับก็จะได้รู้ในงานนี้เนาะโอเค